ไม่ถึงบ้านจะหมดแล้วค่ะอู้ อีกอันหนึงอันหนึง ว้าว
เลือกมาเลยค่ะ
ทุเรียนหนึ่งร้อยบาท
ไม่
ขอแป๊บนึงนะ หนึ่งร้อยบาท
สุกหรือยัง ร้อยยี่ฝั่งโน้น
มีดไหนร้อยหนึ่งอันไหนอะ แล้วดำๆนี่คือเอา
ไม่มี ว่าแล้ว
มาแล้วเชียว
ให้ไปดูฝั่งโน้นร้อยยี่นะ
เห็นไหม ราคาเท่าไหร่บ้างนะ
ร้อยยี่กับร้อยห้าสิบ
แล้วร้อยหนึ่งไม่มีเหรอ แล้วร้อยหนึ่งคืออะไร
ร้อยเดียวหมดค่ะ
ร้อยเดียวหมดแล้ว ป้าป้าทำไมซื้ออันที่มันสีดำๆนะ
นี่ก็ร้อยยี่อ่ะเขาบอก
นั่นไงร้อยเดียว มันกินได้ยัง โอ้ ไม่ได้เลย ป้า
แข็งใช่ไหม
ไม่ได้ เละตุ้มเป๊ะ
อ๋อเละเลยเหรอ
อ่า
อันนี้ผมขีดให้อย่างเดียวไม่แก่นะ มันจะเละต้องบอกลูกค้าก่อน แก่แล้วมันเละอันเนี้ย
โลละร้อย <laughs> มันน่ารักอย่างนี้เนี่ย
อันนี้สุดจากที่ของเองเนาะ ขีดให้
เลยนุ่มเลยแข็งเลย
หลอกลวงผู้บริโภค โลละร้อยไม่มีอยู่จริง เป็นชื่อร้านทุเรียน
จากนี่รับประกันเนื้อ
รับประกันเนื้อเลยใช่ไหม
ค่ะ
เปลือกบางหรือเปลือกหนา
กลางๆไม่ไม่บางไม่หนา
<laughs> กลางๆใช่ไหม
จะบอกว่าบางก็ต้องบางเทียบเลยอย่างนั้น
อืม
กลางๆอย่างแม่ค้าให้ดู
เอาแบบพอดีกินนะ แบบไม่เอาแข็งไม่เอากรอบอะไรเลยนะ
ไม่เอาแข็งไม่เอากรอบ
เอาแบบพอดีอ่ะ ไม่กรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยมาก
หรอ
อร่อยมาก
เอามาจับดูสิ
เดี๋ยวก่อนนะเอากระดาษให้ดีกว่าไหม
อืม
อ่ากระดาษรอง
พี่เนาะ
อืม เขาบอกเขารับประกันเนื้อเลย
ทุเรียนจันไม่ไม่ป้ายยาไงมันถึงจะอร่อยอะพี่ ป้ายยามันก็ไม่อร่อยเนื้อมันก็จะแบบ
ตอนนี้มัน เออเปิดหลายจุดไง
อยากให้ดูที่ให้ดูเนื้อ พี่เขาไม่อ่ะพี่ลองดู มันไม่เข้า กิน แข็งไปหรือว่ายังไงพี่บอก
อะไรนะ
นี่แข็งไป
แข็งใช่ไหม
อืม
แข็งไป
เอานิ่มกว่านี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้แข็งไป
อันนี้
แข็งมาก
อะไรอ่ะ แค่ก็เดิมเหรอ
แข็งเลยเหรอพี่อันนี้เหรอ
<laughs>
การลองกินดู
อ๋อแข็งกว่าลูกร้าน
แข็ง <laughs> อ่าเป็นเนื้อกรอบ
เป็นเนื้อกรอบทุเรียนเป็นเนื้อเนื้อกรอบเนื้อไก่ไก่ฉีกอ่ะ
อืมมันไม่กินเหรอ
อืม
แสดงว่าพี่เขานิ่มเลยนะ
นิ่มแต่ไม่เละแบบปลาร้า
ลูกค้าเขาจะจิ้มดู พี่ไม่กิน
นะคะไม่ได้ ไม่ผ่าน
เนื้อแบบนี้
อืม ก็เลือกยากเหมือนกันอยู่นะนี่นะ เขาเลือกยังไงคะ อันนี้ให้เขาเคาะดูก่อน
ใช่ต้องทำ อันนี้ก็จะจะเนื้อแบบนี้ทุเรียนมันไม่ป้ายยาไงพี่
อืม
มาแบบ
มาแบบสดๆเลยใช่ไหม
เอามาจากสวน สวนสวนแม่ที่จันทร์ โชคหมดแล้ว
อันนี้ก็น่าโอเคน่าได้ไหม
อันเนี้ยขีดภูไว้พี่ลองดูเนื้อนี้ให้ดูเฉยๆนะ เพราะว่ามันโดนโดนเจาะไงก็เลยกรีดออก
อืม
แข็งนี่ไม่รู้อะ
แข็ง
แข็งเหรอ โอ้โหพี่ ตัวนี้อร่อยมากพี่จิ้มเลย
ป๊าป๊ามาชิมอันนี้ดูสิ เป็นยังไง
แล้วมันหน่อยนะ
<laughs> ไม่พี่เขาให้จิ้มดูว่าจะเอาเนื้อแบบนี้ไหม
ให้จิ้มดูไง
อันนี้ก็พอได้อยู่นะ
อ่าอ่ะอย่างนี้ได้
เอาเนื้ออย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเนื้อแบบนี้มีไหม
มันก็ต้อง
เนื้อประมาณเนี้ยค่ะ
เนี่ยลูกนี้ก็ได้นะจริงๆถ้าพี่เอาอ่ะเนี่ยแล้วภูเต็มด้วยน่ะ
<laughs> ลูกนี้ได้ไหม
รู้ว่ามันแหวกไหมแล้วมันมายังไงอะ
ไม่ได้ร้านนี้เนี่ยน่าจะ
อันนี้เสียงเป็นยังไงเคาะให้ฟังหน่อยที่มันจะกินได้อ่ะ โอ้มันดังโป๊ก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 
หลวมมาก
อ่า เป็นหลวมๆต้องหลวมมาก
หลวมมากอ่ะพี่แบบ ใช่ต้องหลวมมากๆเลย
ๆ อันนี้ปกปุกได้ไหม
เนี่ย
ปกปุกนี่
ใช่เนี่ย
อย่างนี้ได้ไหมปกปุก
แต่มันก็จะแข็งกว่านี้นิดนึงอ่ะ
อืม
เนี่ย
มันไม่ได้
พวง
หมดหรือยังครับเนี่ย หมดแน่ไหมเนี่ย
ปีนี้ทุเรียนเป็นไงคะ ราคาดีไหม
ราคาดีพี่แจง
ส่งส่งออกต่างประเทศได้ไหม
ได้พี่ส่ง
แต่ว่ามันเห็นมีข่าวไม่มีน้ำใช่ไหม
ทุเรียนน้ำท่วมเยอะ
เออ อันนี้จากสวนมาเองเหรอคะ
สวนญาติๆพี่
อ๋อสวนหญ้าเรามาขาย จากจันทร์เลย
ใช่
กี่โล
เกือบหกโล
หก หกโล
เนื้อสวยมาก ยอด
ใกล้แม่ค้าไปปะ
ไม่
เอาอย่างนี้นะพี่
อยากจ่าย
เอาอย่างนี้นะ พี่ไปแกะเอง จะได้
ไม่มีกล่องใส่ให้เหรอ
ไม่มีกล่องพี่
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาแหวกให้เอาเดี๋ยว
เขาแหวกแล้วใช่ไหม
แหวกได้หมดเลย
พี่แหวกให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
ให้ที่เอาที่ภูสวยๆอ่ะ ว้าว น่ากินมาก อุ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดี โอ้ยมันสู้สดไม่ได้หรอก อื้อหือ น่ากินมากเลยอ่ะ อร่อย
ไม่เป็นไร
อืม ทุเรียน เรียน อืม อร่อยมากเลยอะ
อืม
อืม อืม หวานมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบ นุ่มละลายในปาก อืม อืมแบบว่าของเรา หมดแล้วอ่ะ อืม มันดีมาก อืม นี่
ไอ้ซื้อไข่ปะ เจียวไข่ให้ลูกกิน
ซื้อซื้อซื้อ เดี๋ยวเราจะแหวกให้มันให้ดู นี่ โอ้ my god เหลืออยู่สามภู เมื่อกี้กินไป สอง อันนี้อาจจะตะมุตะมี่น่ารัก อร่อยมากเลย อืมเข้ามาใกล้หน่อย อืมทุเรียน ให้ดูทางนี้ดูทางนี้ ยังไม่ถึงบ้านจะหมดแล้วค่ะอู้ อีกอันหนึ่งอันหนึ่ง ว้าว อันไหนดี กินนี้ดีกว่าอ่ะมาเดี๋ยวจะกินนี้นะ เอานี้กินนะคะ คุณค่ะ
ไม่เจ็บมือเหรอ จริงเหรอ
นี่น่ารักมากเลย ต้องฝ่ามือเลยแต่อร่อยมากมา อร่อยมากเลย
ฟิน ฟินไหม
อืม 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 ต้องกินข้าวแล้ว